สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหมู่บ้านที่ได้ชื่อว่าสวยที่สุดในโลกริมทะเลสาบเลยนะครับ Hallstatt ที่ออสเตรียครับ
ค่ะ ซึ่งข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็มาจากวิดีโอท่องเที่ยวนะคะ
ใช่ครับ เราจะมาดูกันว่าอะไรที่ทำให้หมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้คือประชากรนี้ไม่ถึงพันคนเลยนะครับ
อืม น้อยมากค่ะ
แต่กลับกลายเป็นมรดกโลกของยูเนสโกได้ แล้วก็มีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนมากมายขนาดนี้
ทั้งความสวยงามตามธรรมชาติ แล้วก็เรื่องราวประวัติศาสตร์ที่แบบลึกซึ้งมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องเหมืองเกลือ
งั้นเราเริ่มกันที่ตั้งก่อนเลย Hallstatt นี่อยู่ในออสเตรียนะครับ ประเทศที่แบบว่าล้อมรอบด้วยภูเขา ไม่มีทางออกทะเล
ค่ะ ตัวหมู่บ้านเองก็ตั้งอยู่ริมทะเลสาบเลย สวยงามมาก ล้อมด้วยภูเขาสูงๆอีกที
ภูมิประเทศแบบนี้มันมีผลยังไงบ้างครับ
คือมันเหมือนเป็นปราการธรรมชาตินะคะ ช่วยรักษาสภาพดั้งเดิมของหมู่บ้านเอาไว้ได้ส่วนหนึ่งเลย แล้วที่สำคัญนะคะภูเขาสวยๆพวกนี้ล่ะค่ะ คือแหล่งความมั่งคั่งในอดีตเลย มาจากการทำเหมืองเกลือ
อ่า เหมืองเกลือ พูดถึงเหมืองเกลือประวัติศาสตร์ที่นี่ ยาวนานมากๆเลยใช่ไหมครับ
ยาวนานมากจริง ๆ ค่ะ ย้อนไปได้ถึงยุคก่อนประวัติศาสตร์เลยนะ ประมาณ 5,000 ปีก่อนคริสตกาล
โห5,000 ปี นานมาก สมัยนั้นนี่เกลือคงจะสำคัญแบบเหมือนทองคำเลยหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ เขาเปรียบเหมือนทองคำสีขาวเลยในยุคนั้น แล้วประวัติศาสตร์การทำเหมืองเกลือที่มันต่อเนื่องมาเป็นพันๆปีนี่แหละค่ะ คือเหตุผลหลักเลยที่ทำให้ภูมิทัศน์วัฒนธรรมของที่นี่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกยูเนสโกในปี 1997
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียว แต่มีประวัติศาสตร์มนุษย์กับธรรมชาติที่นี่
ถูกต้องค่ะ เป็นเรื่องราวที่หล่อหลอมมายาวนานมาก
พอมาดูตัวหมู่บ้านเองก็แบบน่ารักมากๆเลยนะครับ บ้านเรือนสไตล์ยุโรป สีสันสดใส
ค่ะ ตั้งเรียงเรียงกันริมทะเลสาบเลย
มีจัตุรัสกลางเมืองเล็กๆนะครับ แล้วก็มีเสาหิน Holy Trinity สมัยศตวรรษที่ 18
อืม แล้วก็มีโรงแรมเก่าแก่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ Hotel Grüner Baum นี่เปิดตั้งแต่ปี 1790 โห คือยังคงบรรยากาศเดิมๆไว้ได้ดีมากๆเลย
ซึ่งความสวยงามความมีเสน่ห์แบบนี้ค่ะ ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเลย
กลายเป็นจุดหมายยอดนิยมอันดับต้นๆของออสเตรียไปเลย พอเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็แน่นอนว่าต้องมีร้านขายของที่ระลึก
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะเกลือนะคะ มีหลายรูปแบบมาก
เกลือแล้วก็มีชุดพื้นเมืองสไตล์บาวาเรียด้วยนะครับ แล้วก็มีจุดถ่ายรูปที่เขาเรียกกันว่ามุมมหาชน
ๆ อ๋อ มุมยอดฮิต
ใช่ครับ ตรงนี้คนไปรอแต่เช้ามืดเลยนะ เพื่อถ่ายรูปตอนพระอาทิตย์ขึ้น
โห ต้องตื่นเช้ามาก
แล้วจะไปวันอาทิตย์นี่อาจจะเจอชาวบ้านเขาใส่ชุดพื้นเมืองออกมาเดินเล่นกันด้วย บรรยากาศน่ารักดีครับ
ๆ แต่การท่องเที่ยวมันก็มาพร้อมกับความท้าทายนะคะ โดยเฉพาะกับหมู่บ้านเล็กๆ แบบนี้ การรักษาสมดุลระหว่างการท่องเที่ยวที่แบบบูมมากๆ กับการอนุรักษ์วิถีชีวิตดั้งเดิมไว้ในพื้นที่จำกัดเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องคิดหนักเลย
ใช่ครับ มีอะไรที่นักท่องเที่ยวควรทราบเป็นพิเศษไหมครับ
ก็มีเรื่องการเดินทางค่ะ คือรถบัสใหญ่ๆเนี่ยเข้าไปในตัวหมู่บ้านไม่ได้นะคะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ ถ้าใครจะไปพักค้างคืนก็อาจจะต้องเตรียมแค่กระเป๋าใบเล็กๆ ไปจะสะดวกกว่า
แล้วเรื่องอาหารการกินล่ะครับสำหรับคนไทย
อาหารท้องถิ่นเขาก็อร่อยนะคะ แต่รสชาติอาจจะไม่คุ้นเคยเท่าไหร่ คือถ้าใครไม่มั่นใจพกน้ำพริก พกซอสแม็กกี้ไปด้วยก็อาจจะช่วยได้ค่ะ อันนี้เป็นคำแนะนำเล็กๆ น้อยๆ
ฮ่าฮ่าครับ เป็นคำแนะนำที่ดีเลย นอกจากมุมสวยๆแล้ว ที่นี่ยังมีสถานที่ที่ค่อนข้างจะพิเศษ หรือจะเรียกว่าแปลกก็ได้มั้งครับ คือ Bone House หรือบ้านกระดูก
อ๋อ ใช่ค่ะ บ้านกระดูกที่เป็นสุสานเก็บหัวกะโหลกนั่นเอง
เห็นว่ามีเป็นพันๆชิ้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ ประมาณ 1,200 กะโหลกได้ ที่เขาขุดขึ้นมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 18 โน่นเลย
โอ้โห ทำไมถึงต้องทำแบบนั้นล่ะครับ
คือเหตุผลง่ายๆเลยค่ะ พื้นที่สุสานในหมู่บ้านมันมีจำกัดมากๆ
อ๋อ พื้นที่ไม่พอ
ใช่ค่ะ พอพื้นที่เต็มก็ต้องขุดโครงกระดูกเก่าขึ้นมาทำความสะอาด แล้วก็เก็บส่วนกะโหลกไว้นะคะ เพื่อให้มีที่ว่างสำหรับฝังศพใหม่ แล้วกะโหลกพวกนี้เขาก็จะเอามาวาดลวดลาย ดอกไม้สวยๆ แล้วก็เขียนชื่อเจ้าของไว้ด้วย การกับข้อจำกัดทางพื้นที่ที่แบบน่าสนใจมากๆนะคะ
ฟังดูก็น่าทึ่งนะครับ แต่ก็แอบขนลุกนิดๆเหมือนกัน แต่ก็เข้าใจได้ถึงเหตุผลเรื่องพื้นที่
ใช่ค่ะ
เอาล่ะ นอกจากบ้านกระดูกแล้ว อีกกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือการขึ้นไปชมวิวจากมุมสูงใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ อันนี้ห้ามพลาดเลย นั่งรถรางไฟฟ้าหรือ funicular ขึ้นไป สูงประมาณ 360 เมตร
ครับ
ข้างบนจะมีสกายวอล์กเป็นแท่นสามเหลี่ยมยืดออกไปจากหน้าผาประมาณ 12 เมตร
โอ้โห ยื่นออกไปเลย
ค่ะ ให้เราไปยืนชมวิวหมู่บ้าน ทะเลสาบภูเขาแบบพาโนรามาเลย สวยเหมือนภาพวาดจริง
น่าจะสวยมากๆเลยนะครับ
ๆ จุดนี้มันก็เชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์เหมืองเกลือด้วยนะคะ เพราะเป็นเส้นทางขึ้นเหมืองเกลือโบราณ
อ้อครับ และเห็นว่าข้างบนมีอาคารเก่าแก่ด้วย
มีค่ะ อาคารรูดอฟทวม เดิมเคยเป็นหอสังเกตการป้องกันข้าศึก แล้วก็เป็นบ้านพักผู้จัดการเหมืองด้วย
ครับ ปัจจุบันเป็นอะไรครับ
ปัจจุบันเขาทำเป็นร้านอาหาร แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์เล็กๆ อยู่ด้วยค่ะ
ร้านอาหารบนนั้นมีอะไรเด็ดๆไหมครับ
ถ้ามีโอกาสนะคะ ต้องลองเมนูปลาเท้าย่างเกลือค่ะ เป็นปลาสดๆ จากทะเลสาบฮัลสตัทเลย
โห น่าอร่อย
ค่ะ รสชาติดีมาก ได้ทานอาหารอร่อยๆ พร้อมกับชมวิวหลักล้านด้วยอ่ะ สุดยอดเลยค่ะ
ฟังดูดีมากๆครับ สมคำร่ำลือจริงๆว่า เป็นหมู่บ้านริมทะเลสาบที่สวยที่สุดในโลก ยิ่งถ้าได้ไปตอนกลางคืน บรรยากาศน่าจะเงียบสงบไปอีกแบบนะครับ
ใช่ค่ะ โดยรวมแล้ว Hallstatt ก็คือส่วนผสมที่ลงตัวจริง ๆ นะคะ ทั้งความงามของธรรมชาติ ประวัติศาสตร์เหมืองเกลือที่ยาวนานมาก ๆ วัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์อย่างเรื่อง Beinhaus ที่การปรับตัวตามข้อจำกัด แล้วก็การเป็นจุดหมายท่องเที่ยวยอดนิยมระดับโลก ซึ่งอันนี้ก็เป็นความท้าทายในยุคปัจจุบันด้วย
จริงด้วยครับ พอคิดถึงขนาดหมู่บ้านที่เล็กนิดเดียว แต่ความนิยมกลับล้นหลามมากๆ มันก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าอนาคตของ Hallstatt เนี่ย เขาจะรักษาสมดุลระหว่างมนต์เสน่ห์ดั้งเดิมของเขา กับการเปิดรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกต่อไปยังไง
อืม นั่นสินะคะ
เพื่อให้ความงามความพิเศษนี้มันยังคงอยู่ต่อไปได้นานๆ ก็น่าติดตามนะครับ